สวัสดีครับทุกคนผมตองเจในวันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือ My Map ของน้องเจนะครับ My Map เรื่อง J Obby นะครับ กิ่งที่หนึ่งนะครับก็คือทำไมตองเจอยากสร้างเกม J Obby ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตองเจเนี่ยอยากเป็นผู้สร้างเกม ความฝันของน้องเจนะครับ ก็คือเป็นผู้สร้างเกมที่ดังทั่วโลกนะครับ แล้วบางทีตองเจก็ได้ความรู้ใหม่นะครับ ตอนแรกที่ตองเจเนี่ยเพิ่งสร้างนะครับตองเจไม่มีความรู้อะไรเลยครับตองเจก็ลองทำดูนะครับ แล้วตองเจเนี่ยไม่ได้เรียนกับครูคนไหนเลยนะครับตองเจเนี่ยใช้แค่ Chat GPT YouTube กับ Google แค่นั้นนะครับ แล้วเวลาที่ตองเจเจอโค้ดหรือว่าสคริปต์หนักๆตองเตทำยังไงนะครับตองเตน่ะจะไม่ยอมแพ้นะครับ เวลาเจอหนักๆอันดับแรกตองเตน่ะจะลองใช้ Chat GPT ก่อนครับ ถ้า Chat GPT ไม่ได้ก็ค่อยไป Google ถ้า Google ไม่ได้ก็ค่อยไป YouTube ถ้าไม่ได้ก็วนมาใหม่นะครับตองเจไม่ยอมแพ้นะครับ ต่อมานะครับ พอตองเจสร้างเกมไปปุ๊บ ก็มี FC ตองเจก็เลยได้เพื่อนใหม่ด้วยครับ ต่อมานะครับ เป็นผู้สร้างเกมนะครับตองเจมีเงินใช้มี Robux จากอะไรนะครับ จากปุ่ม donate นะครับ แล้วก็การเงินนะครับใน obby ของน้องเจนะครับ อันนี้ตองเจคิดว่าไม่มี obby อันไหนที่มี obby ทุก obby จะมี skip stage ยกเว้นแต่ของน้องเจครับตองเจไม่มี skip stage มีแต่การสะสม coin ครับ สะสม coin แล้วเขาเอาไปทำอะไร เขาเนี่ยก็จะเอาไปซื้อของในเกมครับ เช่น ซื้อบ้านนะครับ ใช่ครับ obby มีบ้านครับ แต่วางระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวตกโลกครับ แล้วก็จะมีของเช่น jetpack อะไรพวกนี้นะครับ แล้วใครไม่อยากสะสม coin เอง ก็สามารถซื้อได้นะครับ ต่อมานะครับตองตีน่ะได้อะไรจากการกิ่งที่สองนะครับ ก็คือตองตีน่ะอยากได้ตองตีน่ะได้อะไรจากการสร้างเกมนะครับตองตีน่ะได้ความภูมิใจครับ เพราะว่าเกมนี้ของน้องเจนะครับ ออกทันวันเกิดของคุณแม่ด้วยนะครับ ออกทันแล้วคุณแม่ก็ภูมิใจมากเลยครับตองเจก็ happy นะครับที่ตองเจทำมันสำเร็จภายในวันนั้นนะครับ ตอนนั้นตองเจเนี่ยมุ่งมั่นมากเลยครับและเป็นจุดเริ่มต้นที่ตองเจเนี่ยอยากสร้างเกมครับพอเกมตองเจออกมาปุ๊บตองเจก็ขยันทำอัปเดตครับทุกๆอาทิตย์จะมีอัปเดตครับเดี๋ยวอัปเดตบางอัปเดตก็ใหญ่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าไปเล่นตอนนี้นะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วในคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากเล่นและอยากรู้อัปเดตหน้ารอให้ถึงจบคลิปนะครับเดี๋ยวตองเจจะมาบอกว่าอัปเดตหน้าจะมีอะไรบ้าง นะครับ ต่อมานะครับ ก็คือตอนนี้นะครับตองเจน่ะ รับสอนนะครับใครที่ไม่อยากลองผิดลองถูกแบบตองเจนะครับตองเจลองผิดลองถูกมาหลายรอบมากเลยครับบางทีตองเจเนี่ยก็ร้องไห้บ้างท้อบ้าง หลายๆครั้งนะครับที่ตองเจเนี่ยท้อนะครับแต่ตองเจเนี่ยมุ่งมั่นนะครับไม่ทิ้งความฝันนะครับ บางครั้งตองเจเนี่ยก็ทำอยู่ดีๆหายหมดเลยนะครับ บางครั้งก็หายหมดเลยนะครับแต่ตองเจเนี่ยไม่ยอมแพ้ไม่ทิ้งความฝันไปไหน นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆไม่อยากลองผิดลองถูกบางครั้งทำก็ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากลองผิดลองถูกแบบตองเจนะครับก็สามารถมาลงเรียน พี่สอนน้องกับตองเจได้นะครับฟรีนะครับ ต่อมานะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือ plan ของน้องเจนะครับว่า อัปเดตหน้าจะเป็นอัปเดตอะไรถ้าเพื่อนๆอัปเดตหน้าจะเป็นอัปเดตอะไรนะครับ อัปเดตหน้ามันจะเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากครับ เพราะว่าอัปเดตหน้ามันเนี่ยจะเป็นป่าครับ พอคนที่เล่น J Obby นะครับไปถ้าเคยเล่นกันนะครับ พอไปถึงด่านสุดท้ายปุ๊บมันเนี่ยจะมีจุดจบอยู่นะครับ แต่ในครั้งนี้มันอาจจะมีปุ่ม teleport ครับ ไปที่ที่หนึ่งครับที่เป็นป่านะครับ แล้วเวลาเดินอย่าคิดว่ามันเป็นง่ายๆนะครับแค่เป็นทางเดินระวังพื้นใบไม้ด้วยนะครับเพราะใต้ใบไม้อาจจะมี part หรือว่าเป็นบล็อกอันหนึ่งที่แตะปุ๊บก็จะตายนะครับอาจจะมีอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ต้องเตะกำลังทำให้มันมีรถด้วยนะครับคนไหนที่ไม่อยากทำ obby ก็เอารถ ไปเลยนะครับ รถก็อาจจะไม่แพงนะครับแต่พอป่าเสร็จปุ๊บมันยังก็จะเป็นทางขึ้นไปนะครับ ทางขึ้นไปข้างบนป่านะครับ พอขึ้นไปปุ๊บมันเนี่ยก็จะมี ด่านเป็นค้อนนะครับ ที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ จะเหวี่ยงให้เราตกน้ำนะครับ ซึ่งในน้ำนั้นก็จะมี part ที่ ทำให้เราตายเยอะมากนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตกน้ำแล้วไปต่อนะครับ ไปต่อมาปุ๊บ ก็จะเจอด่านหนึ่งนะครับ ตรงเตเรียกว่า ด่านกระโดดข้ามนะครับ มันเนี่ยจะมีบล็อกสีแดงอันหนึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่ามันจะไม่ได้ทำให้เราตายแล้วก็ไปอยู่จุดใหม่จุดเดิมนะครับ แต่มันเนี่ยจะช่วยเราครับ เพราะว่าข้างหน้าก็มีบล็อกสีแดงอีกบล็อกหนึ่งนะครับ แต่บล็อกนี้จะทำให้เราไปจุดเริ่มต้น นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ต้องกระโดดข้ามนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง TJ Academy ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับไปเล่น J Obby ของน้องเจด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ